สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูอายนะคะ ในรายวิชานะคะ การบัญชีภาษีอากรนะคะ ในส่วนของเรื่องภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะพูดในส่วนของบทที่1นะคะ ทีนี้นะคะเรื่องของภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ก็จะมี ทั้งในเรื่องของผู้มีหน้าที่เสียภาษีนะคะทั้งของความหมายของคำว่าเงินได้พึงประเมินนะคะ ที่เราต้องใช้เป็นเกณฑ์นะคะในการ บันทึกการยื่นภาษีอากรนะคะ แล้วก็เรื่องของแหล่งเงินได้นะคะที่เกิดขึ้นทั้งในแล้วก็นอกประเทศไทยนะคะอีกทั้งยังมีส่วนในส่วนของประเภทนะคะของเงินได้พึงประเมินนั่นเองนะคะ แล้วก็เงินได้พึงประเมินที่ได้รับการยกเว้นนะคะการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ รวมไปถึงนะคะเกณฑ์ขั้นต่ำของเงินได้พึงประเมินที่ต้องยื่นแบบนะคะ แล้วก็จะมีอยู่ในส่วนของ การหักลดหย่อนนะคะ เงินได้พึงประเมินทั้ง 8 ประเภทนะคะ แล้วก็ยังมีอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ แล้วก็เรื่องสุดท้ายจะเป็นการคำนวณภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั่นเองนะคะ ซึ่งบุคคลธรรมดาเราก็จะแบ่งออกเป็นอยู่ 2 ลักษณะด้วยกันนะคะ ก็คือการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ในรอบของสิ้นปีนะคะ แล้วก็การเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาในรอบของครึ่งปีนะคะ หรือตามมาตรา 65 ทวินั่นเองนะคะ ค่ะ ต่อไปเรื่องแรกนะคะ เราก็จะมาดูในหลักการทั่วไปเกี่ยวกับภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั่นเองนะคะ ซึ่งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า personal income tax นั่นเองนะคะ ซึ่งภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ เราจะจัดเป็นภาษีทางตรงนะคะประเภทหนึ่งนะคะ ที่กรมสรรพากรเนี่ยเขาเรียกเก็บจากบุคคลนะคะ ซึ่งมีเงินได้พึงประเมินที่เป็นไปตามหลักเกณฑ์นั่นเองนะคะ สิบครั้งนะคะ โดยผู้มีเงินได้ผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ยังจะต้องยื่นแบบแสดงรายการนะคะ แล้วก็การชำระภาษีสำหรับปีภาษีนั่นเองนะคะ หรือว่าปีปฏิทินนั่นเองนะคะ ที่ล่วงมาแล้วภายในวันที่ 1 มกรานะคะ จนถึง 31 มีนาคมของปีถัดไปนั่นเองนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังต้อง เสียภาษีนะคะ ในรูปแบบของการเสียภาษีบุคคลธรรมดาในรอบของสิ้นปีนะคะ นอกจากนั้นนะคะ กฎหมายยังกำหนดให้ผู้มีเงินได้นะคะ พึงประเมินบางกรณีนะคะ จะต้องยื่นแบบแสดงรายการแล้วก็ชำระภาษีบุคคลธรรมดาครึ่งปีนะคะ แล้วก็บางกรณียังต้องกำหนดให้ผู้มีหน้าที่นะคะ จ่ายเงินได้ทำการหักภาษีบุคคลธรรมดาหักหน้าที่จ่ายนะคะ พร้อมนำส่งให้กับสรรพากรตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดอีกด้วยนะคะ ต่อไปนะคะผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะก็จะประกอบด้วย5บุคคลด้วยกันนะคะอันแรกนะคะก็จะเป็นบุคคลธรรมดานะคะซึ่งก็จะหมายถึงบุคคลที่มีชีวิตนะคะและมีเงินได้ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำนะคะตามที่ประมวลรัษฎากรเนี่ยกำหนดไว้นั่นเองนะคะส่วนข้อที่2นะคะก็คือผู้ถึงแก่ความตายระหว่างปีภาษีนะคะที่มีเงินได้ถึงเกณฑ์ขั้นต่ำนะคะตามที่ประมวลรัษฎากรเนี่ยกำหนดไว้เหมือนกันนะคะโดยจะกำหนดนะคะให้ทายาทนะคะหรือว่าผู้จัดการมรดก ผู้ถึงแก่ความตายนะคะเป็นผู้มีหน้าที่รับผิดชอบนะคะในการยื่นแบบแสดงแล้วก็การชำระภาษีแทนผู้ถึงแก่ความตายในปีที่ถึงแก่ความตายนั่นเองนะคะส่วนในปีต่อไปนะคะก็ให้เสียภาษีในนามของกองมรดกนะคะของผู้ถึงแก่ความตายนะคะที่ยังไม่ได้แบ่งนั่นเองนะคะ ส่วนข้อที่3นะคะก็คือกองมรดกของผู้ถึงแก่กรรมนะคะที่ยังไม่ได้แบ่งนะคะที่มีเงินได้ถึงเกณฑ์นะคะขั้นต่ำตามที่ประมวลรัษฎากรเนี่ยกำหนดไว้นะคะโดยกำหนดให้ทายาทหรือว่าผู้จัดการมรดกนะคะเป็นผู้มีหน้าที่ความรับผิดชอบนะคะในการ ยื่นแบบแสดงภาษีแล้วก็รายการภาษีนั่นเองนะคะส่วนข้อที่4นะคะก็คือห้างหุ้นส่วนสามัญหรือว่าคณะบุคคลนะคะที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะคะ ก็คือบุคคลนะคะธรรมดาตั้งแต่2คนขึ้นไปเนี่ยตกลงร่วมที่จะกระทำนะคะกิจกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะโดยกำหนดให้ผู้จัดการหรือว่าผู้รับผิดชอบนะคะดำเนินกิจกรรมเป็นผู้มีหน้าที่แล้วก็ความรับผิดชอบในการยื่นแบบแสดงรายการแล้วก็ชำระภาษีนั่นเองนะคะส่วนข้อสุดท้ายนะคะก็คือ วิสาหกิจชุมชนนะคะวิสาหกิจชุมชนนะคะตามกฎหมายว่าด้วยการส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนนะคะก็คือเฉพาะ ในส่วนที่เป็นของห้างส่วนสามัญนะคะหรือคณะบุคคลที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะคะจะต้องจดทะเบียนแล้วก็ได้รับใบสำคัญแสดงการจดทะเบียนนะคะจากกรมส่งเสริมการเกษตรตามพระราชบัญญัตินะคะส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนนะคะพุทธศักราช 2548 นะคะหรือถ้ามีเงินได้พึงประเมินเกิน 1,800,000 นะคะ หรือมีเงินได้เกิน 60,000 แต่ไม่เกิน 1,800,000 นะคะก็จะได้รับการยกเว้นนะคะภาษีเงินได้ตามหลักเกณฑ์ที่อธิบดีกรมสรรพากรเขาประกาศกำหนดไว้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูความหมายนะคะของคำว่าเงินได้พึงประเมินนั่นเองนะคะซึ่งตามมาตรา 39 แห่งประมวลรัษฎากรนะคะก็ได้กำหนดความหมายของ เงินได้พึงประเมินนะคะไว้ดังนี้นะคะตัวแรกนะคะก็จะคือหมายความว่าเป็นเงินนั่นเองนะคะ2ก็คือจะเป็นทรัพย์สินนะคะซึ่งอาจคิดคำนวณได้เป็นเงินนะคะ3ก็คือจะเป็นประโยชน์นะคะซึ่งอาจจะคิดคำนวณได้เป็นเงินเช่นเดียวกันนะคะ4ก็คือจะเป็นเงินภาษีอากรที่ผู้จ่ายเงินหรือผู้ออกแทนให้นะคะ5ก็คือจะเป็นเครดิตภาษีนะคะตามที่กฎหมายเนี่ยกำหนดไว้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นแหล่งเงินได้พึงประเมินนะคะ ซึ่งหลักเกณฑ์หนึ่งนะคะที่ใช้ในการพิจารณาว่า ผู้มีเงินได้ที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานั้นนะคะ มีข้อหรือว่ามีหน้าที่ต้องนำเงินดังกล่าวนะคะ มารวมการคำนวณเพื่อเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาหรือไม่นะคะ ซึ่งหลักแหล่งเงินได้ก็จะแบ่งออกเป็น2หลักด้วยกันนะคะ ก็คือ1นะคะเป็นแหล่งเงินได้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนั่นเองนะคะ ซึ่งแหล่งเงินได้ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยก็จะหมายถึงเงินได้ที่เกิดขึ้น หรือเป็นผลสืบเนื่องมาจาก1นะคะก็คือมีหน้าที่ งานที่ทำในประเทศไทยนะคะ2คือมีกิจการที่ทำอยู่แล้วในประเทศไทยนะคะ3นะคะก็จะมีกิจการนะคะของนายจ้างในประเทศไทย หรือสุดท้ายนะคะก็คือมีทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยนะคะเงินปันผลหรือว่าจะเป็นค่าเช่าเป็นต้นนะคะ ซึ่งข้อสังเกตนะคะสำหรับผู้มีเงินได้จากแหล่งนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัญชาติไทยนะคะ หรือสัญชาติอื่นๆนะคะ เด็กๆไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่าตอนนี้คำพูดครูลิ้นมันก็จะรัวๆหน่อยนะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นเงินได้ดังกล่าวนะคะ จะจ่ายหรือจากในนอกหรือต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้มีเงินได้นั้นจะเป็นผู้ ที่อยู่ในประเทศไทยหรือไม่ก็ตามนะคะ ผู้มีเงินได้ดังกล่าวก็จะถือว่าเป็นผู้ที่ต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ตามที่ประมวลรัชดากรเนี่ยเขากำหนดไว้เสมอนะคะ เว้นแต่จะมีข้อยกเว้นตามที่กฎหมายเขากำหนดไว้นะคะ ซึ่งตัวอย่างนะคะครูก็จะยก มาสักหนึ่งตัวอย่างนะตัวอย่างที่1นะคะก็คือนายจองยงฮาวานะคะเป็นชาวเกาหลีนะคะมีรายได้จากการขายลิขสิทธิ์บทเพลงให้กับบริษัทในประเทศไทยนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะนายจองยงฮาวานะคะก็จะต้องเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะให้กับประเทศไทยนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดู แหล่งเงินได้ที่เกิดขึ้นนอกประเทศไทยนะคะ ก็จะมี1นะคะก็คือมีหน้าที่งานที่ทำในต่างประเทศนะคะ หรือมีกิจการที่ทำในต่างประเทศนะคะ หรือว่ามีทรัพย์สินนะคะที่อยู่ในต่างประเทศนะคะ ซึ่งผู้มีเงินได้จากแหล่งนี้นะคะ จะต้องเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ในประเทศไทยนะคะ ก็ต่อเมื่อ1นะคะผู้มีเงินได้นะคะ เป็นผู้ที่อยู่ในประเทศไทยในปีภาษีนั้นนะคะ หรือว่า2นะคะผู้มีเงินได้นำเงินได้นั้นเนี่ยเข้ามาในประเทศไทยในปีภาษีนั้นด้วยนะคะ ซึ่งคำว่าผู้อยู่ในประเทศไทยนะคะ ก็จะหมายถึงบุคคลนะคะที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ชั่วระยะเวลาหนึ่งหรือว่าหลายระยะเวลานะคะ รวมทั้งสิ้นเนี่ยต้องถึง180 วันนะคะ ในปีภาษีใดนะคะ ให้ถือว่าผู้นั้นเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่ใน ประเทศไทยนะคะ ก็ต้องมีหน้าที่เสียภาษีบุคคลธรรมดานั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูประเภทนะคะของเงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ซึ่งประเภทของเงินได้บุคคลธรรมดานะคะก็จะเป็นในเรื่องของมาตรา 40 วงเล็บ 4 วงเล็บ ตั้งแต่มาตรา 40 วงเล็บ 1 จนถึงวงเล็บ 8 นั่นเองนะคะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะว่าแต่ละประเภทเนี่ย นักศึกษายังจำได้อยู่ไหมนะคะว่าแต่ละประเภทเนี่ยมันประกอบด้วยในส่วนของเรื่องอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะก็จะเป็นมาตรา 40 วงเล็บ 1 นะคะซึ่งก็จะประกอบด้วย เงินได้นะคะอันเนื่องมาจากการจ้างแรงงานนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนนะคะค่าจ้างเบี้ยเลี้ยงโบนัสนะคะหรือว่าจะเป็นเบี้ยหวัดนะคะบำเหน็จบำนาญนะคะเงินค่าเช่าบ้านหรือว่าเงินที่คำนวณได้นะคะจากมูลค่าของการได้อยู่บ้านที่นายจ้างเนี่ยให้อยู่นะคะโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าเช่านะคะประเภทที่2นะคะก็คือมาตรา 40 วงเล็บ 2นะคะก็คือเงินได้อันเนื่องมาจากหน้าที่หรือว่าตำแหน่งงานนะคะที่ทำหรือว่าจากการรับงานนะคะไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมค่านายหน้าค่าส่วนลดต่างๆนะคะประเภทที่3นะคะก็คือจะหมายถึงค่าแห่งกู๊ดวิลนะคะค่าแห่งลิขสิทธิ์หรือว่าสิทธิอย่างอื่นนะคะเงินปีหรือว่าเงินได้ที่มีลักษณะเป็นเงินรายปีนะคะอันได้มาจากพินัยกรรมนิติกรรมอย่างอื่นนะคะส่วนประเภทที่5นะคะ ประเภทที่4นะคะก็จะแบ่งออกเป็นอยู่2ลักษณะนะคะก็คือกอไก่นะคะจะเป็นดอกเบี้ยพันธบัตรนะคะดอกเบี้ยเงินฝากนะคะดอกเบี้ยหุ้นกู้ดอกเบี้ยตั๋วเงินนะคะรวมไปถึงดอกเบี้ยเงินกู้ยืมนะคะไม่ว่าจะมีหลักประกันหรือไม่ก็ตามนะคะส่วนขอไข่นะคะก็จะแบ่งออกเป็นเงินส่วนแบ่งกำไรจากกองทุนรวมนะคะหรือว่าจะเป็นเงินปันผลนะคะเครดิตภาษีเงินปันผลประเภทที่1นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นประเภทที่5นะคะประเภทที่5ก็จะเป็นเงินหรือว่าประโยชน์อย่างอื่นนะคะที่ได้จากการให้เช่าทรัพย์สินนะคะ การผิดสัญญาเช่าซื้อทรัพย์สินนะคะหรือว่าการผิดสัญญาเช่าซื้อเงินผ่อนนะคะซึ่งผู้ขายเนี่ยได้รับเงินได้รับคืนทรัพย์สินที่ซื้อขายนั้นนะคะโดยไม่ต้องคืนเงินหรือว่าประโยชน์ที่ได้รับแล้วนะคะ ต่อไปประเภทที่6นะคะก็จะเป็นเงินได้จากวิชาชีพอิสระนะคะ ก็จะหมายถึงวิชากฎหมายนะคะการประกอบโรคศิลป์นะคะวิศวกรรมสถาปัตยกรรมนะคะรวมไปถึงวิชาการบัญชีของเราด้วยนะคะ ประเภทที่7นะคะก็จะหมายถึงเงินได้จากการรับเหมานะคะที่ผู้รับเหมาก่อสร้างเนี่ย ต้องลงทุนด้วยการจัดหาสัมภาระนะคะในส่วนที่สำคัญนอกเหนือจากเครื่องมือนะคะ ส่วนประเภทสุดท้ายนะคะประเภทที่8ก็จะเป็นประเภทที่หมายถึงเงินได้จากธุรกิจนะคะการพาณิชย์การเกษตรอุตสาหกรรมการขนส่งหรือว่าการอื่นๆนะคะที่นอกเหนือจากที่ระบุไว้ในมาตรา 1-7 นั่นเองนะคะจะรวมไปถึงการขายอสังหาริมทรัพย์ที่ได้มาโดยการมุ่ง ให้การค้าหรือว่าการหากำไรนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาดูในส่วนของอัตรา เงินได้บุคคลธรรมดานะคะ ซึ่งอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา เราก็จะ อัปเดตนะคะตั้งแต่ปี 2562 เป็นต้นมานะคะ ซึ่งอัตราก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ ซึ่งเหมือนเดิมนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือไม่เกิน 150,000 เราจะยกเว้นภาษีนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ ซึ่งตัวอย่างเราก็จะเป็นการคำนวณนะคะ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาครึ่งปีแล้วก็สิ้นปีนะคะ ซึ่งตัวอย่างก็บอกว่านายไพรัตน์กับนางวิยดานะคะเป็นสามีภรรยา ซึ่งอยู่ร่วมกันตลอดปีภาษีนะคะ แล้วก็มีบุตรด้วยกันเนี่ย2คน ซึ่งเกิดในปี 61เนี่ย1คนนะคะ ซึ่งนายไพรัตน์เนี่ยมีมารดาอายุ 66 ปีนะคะ มารดาไม่มีรายได้ นายไพรัตน์เนี่ยมีรายได้ที่จากการเป็นพนักงานบริษัทได้เงินเดือนเดือนละ 60,000 แล้วก็มีการหักเงินสมทบเข้ากองทุนประกันสังคมนะคะ เดือนละ 500 บาท ส่วนนางวิยดานะคะ มีรายได้จากการรับทำบัญชีเดือนละ 50,000 บาทนะคะ เขาบอกระยะเวลาตั้งแต่มกราจนถึงมิถุนายนนะคะ ภาษีถูกหักหน้าที่จ่ายรวม 3,000 แล้วก็เดือนกรกฎาคมจนถึงธันวาเนี่ยภาษีถูกหักหน้าที่จ่ายเนี่ยรวม 8,000 แล้วก็มีรายได้จากการให้เช่าบ้านอีกเดือนละ 40,000 ทีนี้นายไพรัตน์กับนางวิยดาเนี่ยเขาได้ร่วมกันกู้ยืมเงินจากธนาคารนะคะ เพื่อสร้างบ้านที่อยู่อาศัย ตลอดปีภาษีได้จ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ทั้งสิ้น 62,000 บาทนะคะ ในเดือนตุลาคมนะคะ นายไพรัตน์เนี่ยได้บริจาคเงินสนับสนุนเพื่อการศึกษาให้แก่โรงเรียนรัฐบาลนะคะจำนวน 8,000 ทีนี้อาจารย์ก็จะมายกตัวอย่างนะคะ ในการคำนวณภาษีบุคคลธรรมดาของครึ่งปี แล้วก็สิ้นปีของนางวิยดานะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาลองคำนวณภาษีเงินได้บุคคล ธรรมดาครึ่งปีของนางวิยดานะคะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็น 2 วิธีนะคะ วิธีแรกนะคะ เราก็จะเริ่มที่เงินได้พึงประเมินประเภทที่ 5 นะคะ ซึ่งเป็นรายได้จากการให้เช่าบ้านครึ่งปี เพราะฉะนั้นเราจะนับเป็นแค่ 6 เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นรายได้จากการให้เช่าบ้านเนี่ย 40,000 6 เดือนก็เท่ากับ 240,000 นะคะเสร็จแล้วนะคะ เราจะหักค่าใช้จ่ายในการค่าใช้จ่ายก็คือในอัตราเหมา 30% นะคะ ซึ่งการหักลดหย่อนหรือการหักค่าใช้จ่ายนะคะ นักศึกษาสามารถเข้าไปศึกษาดูในหนังสือได้นะคะเนาะในหน่วยที่1นะคะก็จะมีเหมือนกันนะคะ อันนี้คุณยกตัวอย่างมาก่อนเนาะหักค่าใช้จ่ายในอัตราเหมา 30% นะคะ เท่ากับ 72,000 เพราะฉะนั้นยอดคงเหลือหลังหักค่าใช้จ่ายก็จะเท่ากับ 168,000 นะคะ เสร็จแล้วเราจะตั้งเงินได้พึงประเมินประเภทที่ 6 นะคะ ก็คือรายได้จากการรับทำบัญชี 50,000 บาทนะคะ คูณครึ่งปีก็คือ 6 เดือนเท่ากับ 300,000 เราก็จะหัก อัตราเหมานะคะ 30% 90,000 เพราะฉะนั้นเท่ากับ 210,000 นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะรวมเงินได้หลังหักค่าใช้จ่ายเท่ากับ 178,000 ทีนี้เราก็จะมาหักลดหย่อนนะคะ ตัวแรกที่เราต้องหักคือผู้มีเงินได้เองนะคะ ก็คือตัวของวิยดาเอง 30,000 นะคะ บุคคลที่1บุตรที่1นะคะ ก็จะหักได้ 15,000 ส่วนบุตรที่2ก็จะหักได้ 30,000 นะคะ เพราะเกิดในปี 2561 เนาะ ต่อไปดอกเบี้ยเงินกู้ยืมนะคะ ที่เขากู้ยืมสร้างบ้าน เพราะนั้นเราจะเอายอดเต็มทั้งหมดนะคะ หาร2ด้วยกันก็คือครึ่งหนึ่งแล้วก็หารด้วยอีกครึ่งก็คือครึ่งหนึ่งกับของ สามีนะคะ ก็คือไพรัตนั่นเองก็จะเป็นยอด 15,500 บาทนะคะ เพราะนั้นยอดรวมก็จะเป็น 90,500 บาท เสร็จแล้วปุ๊บเราเอามาหักยอดค่าลดหย่อนต่างๆ ก็จะได้เงินสุทธิเท่ากับ 287,500 ทีนี้เราจะไปคิดตามวิธีที่ 1 คือตามอัตราภาษีนั่นเอง โดย 150,000 บาทแรกเราก็จะยกเว้นเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราจะรวมภาษีเงินได้ตามวิธีที่1เนี่ยได้ 6,875 บาท ส่วนวิธีที่2เราจะเอาแค่เงินได้พึงประเมินมารวมกัน เสร็จแล้วก็จะคิดในอัตรา 0.5% อย่างเดียว เพราะฉะนั้นวิธีที่2ก็จะได้อยู่เท่ากับ 2,700 บาทนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเป็นการคำนวณภาษีบุคคลธรรมดาสิ้นปีนะคะ ซึ่งสิ้นปีนะคะก็จะเป็นประเภทที่ 1 เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นประเภทที่ 5 เหมือนกันนะคะ อันนี้ครูใส่ผิดเนาะ เป็นประเภทที่ 5 ก็จะเป็นรายได้จากการให้เช่าบ้าน ซึ่งสิ้นปีเนี่ย การคำนวณก็จะไม่ต่างกันเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเราจะคิดเป็นระยะเวลา 1 ปีเต็มก็คือ 12 เดือนนะคะ ส่วนของค่าลดหย่อนนะคะ เราก็จะคิดเป็นของทั้งปีนะคะ ซึ่งการลดหย่อนผู้มีเงินได้ครึ่งปีเราจะคิดแค่ 30,000 แต่ถ้าเต็มปีเราก็จะเป็น 60,000 นะคะเนาะมันก็จะเหมือนกัน ส่วนอัตราเงินกู้ยืมนะคะ เราก็จะแค่หาร 2 ก็คือของใครของมันนะคะ คนละ 31,000 บาท เพราะฉะนั้นเงินได้สุทธิจะเป็น 575,000 เสร็จแล้วเอายอดที่เราได้เรามาคำนวณตามอัตราภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีที่ 1 ก็จะเท่ากับ 38,750 บาท ส่วนวิธีที่ 2 นะคะ เราก็จะคูณในอัตรา 0.5% เหมือนเดิมนะคะ อันนี้ก็เป็นการคำนวณภาษีเงินได้ บุคคลธรรมดาทั้งครึ่งปีแล้วก็สิ้นปีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็จะไปสรุปภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสิ้นปีของนางวิยดานะคะ เพราะฉะนั้นตามวิธีที่ 1 นะคะ เราจะคำนวณได้ 38,750 นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าเขาถูกหักนะคะณที่จ่ายทั้ง2รอบเดือนด้วยกันนะคะ ทั้งครึ่งปีแล้วก็อีกครึ่งปี เพราะนั้นครึ่งปีแรกจะเป็น 3,000 ครึ่งปีที่ 2 จะเป็น 8,000 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ยังจะหักภาษีครึ่งปีที่ชำระแล้วนะคะ ก็คือ 3,875 เพราะฉะนั้นนะคะ ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสิ้นปีนะคะ ที่ต้องชำระก็จะเท่ากับ 875 บาทนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะสุดท้ายนะคะก็จะเป็นการยื่นแบบแสดงรายการภาษีนะคะแล้วก็การชำระภาษีบุคคลธรรมดานะคะซึ่งแบบรายการแสดงภาษีนะคะก็จะมีแบ่งเป็นภงด90 91 93 แล้วก็94นะคะซึ่ง91เราก็จะยื่นสิ้นปี รวมกันหลายประเภทนะคะส่วน91ก็จะยื่นเฉพาะมาตรา40วงเล็บ1เพียงอย่างเดียวนะคะส่วน93นะคะเราก็จะยื่นในส่วนของขอชำระภาษีล่วงหน้านะคะส่วนสุดท้าย94นะคะเราก็จะยื่นในส่วนของครึ่งปีนะคะประเภทที่5 6 7แล้วก็8นั่นเองนะคะซึ่งระยะเวลาในการยื่นก็จะตามนี้เลยนะคะส่วนสถานที่ยื่นนะคะ1ถ้าเป็นกรุงเทพมหานครก็จะยื่นในสำนักงานสรรพากรเขตพื้นที่สาขานะคะส่วนต่างจังหวัดก็จะเป็น ในส่วนของสำนักงานสรรพากรพื้นที่สาขาเหมือนกันนะคะส่วนข้อที่3นะคะสำหรับท้องที่กรุงเทพมหานครนะคะเราจะสามารถยื่นได้ทางไปรษณีย์นะคะหรือว่ากองคลังสรรพากรนะคะโดยเอาวันที่ลงทะเบียนนะคะเป็นวันรับแบบแล้วก็ชำระภาษีนะคะส่วนสุดท้ายนะคะใครที่ไม่สะดวกนะคะเดี๋ยวนี้เขามีให้ยื่นชำระภาษีได้ที่ธนาคารกรุงไทยนะคะหรือจะเป็นทาง www.rd.go.th นะคะหรือ www ของกรมสรรพากรนั่นเองนะคะ คำศัพท์ประจำหน่วยนะคะก็จะมีอยู่ด้วยกัน4คำนะคะภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภาษาอังกฤษก็คือ personal income tax นะคะภาษีทางตรง direct tax นะคะห้างหุ้นส่วนสามัญนะคะ ordinary partnership นะคะอัตราภาษีแบบก้าวหน้านะคะ progressive rate นะคะเพราะฉะนั้น4คำนี้นะคะ ครูก็จะฝากให้นักศึกษานะคะจดเข้าไปในหนังสือด้วยนะคะเนาะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นแบบฝึกปฏิบัติหน่วยที่1นะคะซึ่งจะอยู่ในท้ายบทของหน่วยที่1นะคะในเรื่องของภาษีบุคคลธรรมดานะคะในส่วนของข้อที่1แล้วก็ข้อที่2นะคะให้นักศึกษาอาจทำนะคะแล้วก็ถ่ายรูปส่งนะคะในส่วนของ LINE นะคะเนาะเดี๋ยวครูก็จะตั้ง LINE กลุ่มไว้นะคะแล้วก็ให้นักศึกษาเนี่ยถ่ายรูปส่งใน LINE กลุ่มให้ครูหน่อยนะคะเนาะเราก็จะส่งกันทุกๆของวันอาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นงานที่1นะคะเนาะรวมถึงงานที่ผ่านมาด้วยนะคะก็จะถือว่าเป็นงานที่2เนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะคะทำการบ้านส่งด้วยนะคะเนาะสำหรับวันนี้ควายก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะหวังว่านักศึกษาก็จะ ไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะในหนังสือเนาะเพิ่มเติมนะคะคลิปนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากหรือว่าไม่น้อยเกินไปนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ